เอ้ยโยสวัสดีทุกคนด้วยครับผม จากคอมเมนต์นะครับที่ขอให้แนะนำ combo ให้หน่อยนะครับ วันนี้ผมก็เลยมี combo ง่ายๆนะครับ9 combo มาให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันนะครับ แต่ผมก็ไม่การันตีนะครับว่ามันจะชนะ 100%เพราะว่าเกมนี้มันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างครับ เช่นการแก้ไขสถานการณ์นะครับ หรือว่าการแพ้ทางการชนะทางศัตรู และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือดวงครับ ใครทำบุญเยอะก็ดวงดี ใครทำบุญน้อยก็ดวงไม่ดีนะครับ แต่สำหรับตัวผมอ่ะ ผมน่าจะอยู่อย่างที่ 2 มากกว่านะครับ เปิดไปนี่มีแต่เกลือล้วนๆครับบางครั้ง แล้วสำหรับ combo ที่ผมมาแนะนำวันนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกตัวฮีโร่เหมือนกับผม 100%นะครับ ขอแค่มีเผ่ากับคลาสที่เหมือนกันนะครับ มันก็สามารถทดแทนกันได้ครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับ combo แรกเลยนะครับ เป็น combo ยอดฮิตที่ผมเจอบ่อยมากๆนะครับใน rank มันก็คือ combo 6 Human แล้วก็6 Sorcerer นะครับ โดยการที่เราจะทำ combo นี้เสร็จเนี่ย เราต้องมีเลเวล 9 ก่อนนะครับ มันต้องใช้ฮีโร่ทั้งหมด 9 ตัวนะครับ ข้อดีของ combo นี้ก็คือมัน skill แรงครับ แล้วก็ skill ได้บ่อยด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมเอาใส่ไว้ 9 ตัวนะ เดี๋ยวลองเลย โอเค แป๊บเดียวใช้ skill แล้วนะครับ ใช้ skill แล้ว สวนไป โอ้โห หายยกตี้นะครับ อันนี้คือเลเวล 9 นะครับ ถ้าเกิดเราเลเวล 10 นะครับผมแนะนำให้ใส่นาจานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่านาจานะครับ ตัวเดียวสามารถเพิ่ม Eastern ให้เป็น 2 นะครับ แล้วก็ Punisher นะครับ ให้เป็น 2 ได้นะครับ ดูนะ เอาใหม่ ใส่นาจาไป ปั๊บ เห็นไหม
Two Easterns.
เพิ่มเลยนะครับ ถือว่าเป็นกำไรนะครับ ปกติเลเวล 9 ก็จบแล้วนะครับ โอ้โห หายอย่างรวดเร็วนะครับ เห็นไหมมันแรงมาก combo ต่อไปนะครับ เป็น combo 6 Eastern 6 Warrior นะครับ การที่เราจะทำ combo นี้ให้สำเร็จเนี่ย มันต้องมีถึงเลเวล 10 นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ตัวละครถึง 10 ตัวเลยนะครับ ผมว่า combo เนี้ยมันเป็น combo ที่ตัวหนาใช้ได้เลยนะครับ มันสามารถเอาไว้รับมือกับพวก Assassin นะครับ ที่มันติดคีแรงๆได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน เริ่มเลย เห็นได้นะครับว่าเลือดของ combo นี้มันเยอะมากนะครับ แล้ว damage การตีก็ รุนแรงใช้ได้นะ โอเคเยี่ยมครับ combo ต่อไปนะครับเป็น combo 6 Assassin แล้วก็ 6 Elf นะครับ combo นี้ต้องใช้เลเวล 10 นะครับ มันถึงจะ ได้ครบ combo เพราะว่ามันต้องใช้ฮีโร่ทั้งหมด 10 ตัวเลยนะครับ จุดเด่นของ combo นี้ก็คือเป็นสายตีแรงนะครับ cri แรงแล้วก็หลบหลีกการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะกระโดดข้ามตัวแท้งนะครับไปโจมตีตัว damage ด้านหลัง แต่ถ้าเกิดเราจะเล่น combo นี้ครับต้องมั่นใจก่อนว่า damage ของเราอ่ะพอที่จะตีคู่ต่อสู้แป๊บเดียวแล้วคู่ต่อสู้ล้มลงไปเลยได้หรือเปล่า เพราะว่าตัวของเราอะครับมันบางแล้วก็โดน skill ไม่กี่ทีมันก็ตายแล้วนะครับ ส่วนที่ผมเลือก 2 ตัวนี้มานะครับเดี๋ยวผมแยกมาให้ดู ส่วนที่ผมเลือก 2 ตัวนี้มานะครับ เพราะว่า มันขึ้น 3 ดาวง่ายนะครับเอล2ตัวนี้มันขึ้น 3 ดาวง่าย ถ้าเกิดเราอยากขึ้น 3 ดาวเร็วให้เราเก็บดูอิดไว้ครับ ถ้าเกิดดูอิดครบ 4 ตัวเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะขึ้น 3 ดาวเร็วเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูการโจมตีของพวกมันกัน ทุกตัวจะกระโดดไปโจมตีตัว damage ด้านหลังนะครับ ต้องเก็บตัว damage ให้เร็วที่สุดเนาะ ไม่งั้นเขาจะยิง skill สวนมาเราก็จะ ตายได้ โอเคสวยครับแบบนี้ combo ต่อไปนะครับเป็น combo 6 Beast แล้วก็6 Warrior นะครับเราต้องมีเลเวล10นะครับถึงจะทำ combo นี้ได้ครบ6 Beast กับ6 Warrior เนี่ยครับมันเป็น combo ที่เกราะเยอะแล้วก็ damage แรง ยิ่งยืนนานยิ่งได้เปรียบนะครับเพราะว่ายิ่งเผ่า Beast ใช้ skill บ่อยนะครับทีมเราอ่ะจะบวก damage ครั้งละ 5% ไปเรื่อยๆนะครับถือว่าแรงมากเลยนะเดี๋ยวเราไปดูมันสู้กันเลยดีกว่า ก็จะสู้กันนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกราะหนา โหตัวเต็มกระดานไปหมด โอเค damage มันก็แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเค combo ต่อไปนะครับเป็น combo 6 Rider แล้วก็3 Dragon นะครับซึ่งข้อดีของ combo นี้ก็คือ6 Rider ครับมันจะมีเกราะที่หนานะครับแล้วก็3 Dragon มันจะทำให้ตัว Dragon ทั้ง 3 ตัวครับปล่อย skill ทันทีเมื่อเริ่มเกมนะครับมันทำให้ตัว key หลักของ Rider กับ Dragon ครับเป็น Dragoon ตัวนี้นะครับ มันแปลงร่างทันทีที่เริ่ม turn นะครับแล้วมันก็จะตีกระจายแล้วก็ตีแรงมากนะครับ combo นี้แค่เวล8นะครับมันก็สามารถทำ combo ได้ครบแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราทำเวล10ใช่ไหมเวล10นะครับผมเพิ่มตัวนี้ครับเป็นตัวเวท
Two humans.
ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ขึ้นมา
Three sorcerers.
เพราะว่าเราจะได้3 Sorcerer นะครับแล้วก็ได้ Human ด้วยนะครับ mana มันก็จะขึ้นเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน Rider เกราะแน่นนะครับ ยิงโอ้โหแรงมาก ถือว่าเป็น combo ที่ง่ายดีนะครับ แล้วก็เล่นได้ตั้งแต่เลเวล8เลย combo ต่อไปนะครับเป็น combo 6 Cyborg แล้วก็6 Sorcerer นะครับ จะให้ครบ combo นี้ก็คือต้องมีเลเวล10นะครับถึงจะครบ combo จุดเด่นของมันก็คือ6ไซบอร์กเนี่ยมันจะมีเกราะหนาแล้วก็ regen เลือดเยอะนะครับให้เพื่อนทั้งทีมเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ6 Sorcerer นะครับมันจะ skill แรงมากๆนะมันทำให้เรามีตัวยืนข้างหน้า แล้วก็มีตัว skill อยู่ด้านหลังโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ ขอแค่ตัวด้านหลังได้ใช้ skill คนละครั้งนะครับ มันก็จะสร้าง damage ได้เยอะมากนะ โอ้โหโดน stun ทั้งวงไม่เป็นไร ยิง skill ออกมาสวย เนี่ยครับ skill มันแรงมากนะ ขอแค่ใช้คนละครั้ง2ครั้งแค่นั้นเองนะครับ combo ต่อไปนะครับเป็น combo 6 Beast แล้วก็6 Summoner นะครับ combo นี้มีแค่เลเวล8นะครับก็สามารถทำ combo นี้ได้แล้วนะครับ ผมคิดว่า combo นี้เป็น combo ที่ โหดมากๆนะครับ แล้วก็รับมือค่อนข้างยากนะ ยิ่งมันยืนนานอย่างเงี้ยลูกน้องมันยิ่งเต็มกระดานนะครับ แล้วก็ลูกน้องก็ยิ่งตีแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิด Beast ใช้ skill ทีเนี้ยครับถ้าเกิดเราเลเวล9เลเวล10นะครับ ผมอาจจะใส่ตัวนี้นะครับเป็น Assassin Elf นะครับ2ตัวเป็น Assassin Elf 2ตัวนะ 2ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ
Three assassins, two elves.
เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ Assassin Elf ตัวนี้2ตัวครับเราจะได้2 Elf มาด้วยนะ เพื่อนๆของเราจะมีโอกาสหลบหลีกศัตรู 18% นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหนหรือว่าลูกน้องมันจะเยอะมากขนาดไหนนะ เริ่มเลย Assassin โดดไปตีด้านหลังครับ แล้วก็กบก็ปล่อยลูกน้องออกมาเยอะ ยิ่งใช้ skill ครับ เพื่อนยิ่งตีแรงขึ้นดู โอ้โห คู่ต่อสู้น่าจะท้ออยู่นะ เห็นขนาดเนี้ย ซึ่งมันรับมือค่อนข้างยากนะครับคราวนี้ combo ต่อไปนะครับ เป็น combo 6 Cyborg แล้วก็6 Protector นะครับ เราต้องมีเลเวล10นะครับ ถึงจะทำ combo นี้จนครบนะ จุดเด่นของมันก็คือเกราะหนามากๆ แล้วก็ regen เลือดเยอะนะครับ แต่ข้อเสียหลักๆเลยนะครับ คือ damage นะครับ damage มันไม่มีนะครับ combo เนี้ย damage มันน้อยมากๆนะ เดี๋ยวผมจะลองจัดวางตำแหน่งดีๆนะครับ มันก็อาจจะสู้ได้ มาเดี๋ยวเริ่มเลย มันอาจจะสู้กันนานหน่อยนะ เพราะว่า damage มันน้อยเนาะ ชนะไหมเนี่ยโอ้ชนะอยู่ชนะอยู่ damage ทีละนิดทีละนิดนะครับ ค่อยๆสะสมไป แต่ตัวเราถึกนะครับ ยืนนาน เห็นไหมถ้าเกิดเราไม่ได้เปรียบนะ ป่านนี้ตายกันยกตี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจัดวางตำแหน่งไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองจัดวางตำแหน่งไม่ดีนะ จะสู้ได้ไหม ตัวแท้ง
Wow, six cyborgs.
ผมแค่จัดวางตำแหน่งไม่ดี สักแค่นี้จะสู้ได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะ โอ้ยระเบิดได้อยู่ ทีนี้ตัว damage เราเริ่มเหลือน้อยละ เหลือแต่ตัวแทงละ ทีเนี้ยคือปัญหาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดเราวางตำแหน่งคุมตัว damage ไม่ดีมันก็จะเป็นปัญหาแบบนี้ครับ เหลือแต่ตัวแทง เพราะว่าตัว damage เราอะ มีน้อยมากๆนะ โอเคใครที่จะเล่น combo นี้นะครับ ต้องระวังนะ ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ combo ต่อไปนะครับเป็น6 Assassin แล้วก็4 Undead นะครับ ข้อดีของมันเลยนะครับ4 Undead เนี่ยมันจะลดเกราะศัตรูลง 70% นะครับ มันจะทำให้เกราะเหลือน้อยมากๆนะ แล้วก็6 Assassin เนี่ยมันจะตีแรงติดคินะครับ ยิ่งเกราะน้อยมันก็ยิ่งตีแรงขึ้นนะ combo เนี้ยครับทำได้ตั้งแต่เลเวล9นะครับ ใช้แค่9ตัวก็ครบ combo เลยนะ ทีนี้ถ้าเกิดเวล10นะครับ ผมจะใส่ตัวนี้ไปนะครับ ให้ดูก่อนว่าตัวอะไรนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ผมจะใส่ตัวนี้ไป ตรงนี้ มันจะเพิ่มนะครับเป็น2 Warlock แล้วก็2 Demon นะครับ มันจะทำให้เลือดมันจะทำให้เพื่อนเราครับ ดูดเลือดได้นะครับ ข้อควรระวังเลย มันจะไม่มีตัวแท้งนะครับ เราต้องรีบตีแล้วก็รีบฆ่ามันนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราไปเจอ6 Warrior นะครับทำใจครับเดี๋ยวลองดูนะ ตัวแท้งเรามีแค่ตัวเดียวนะครับ เห็นไหมเราต้องรีบตีแล้วก็รีบฆ่ามันนะ ไม่งั้นตัวเราก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับ เน้น damage แรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับผู้เล่นใหม่ ในการเลือก combo หรือว่าการสร้างสรรค์ combo ใหม่ๆได้นะครับ ถ้าใครมี combo โหดๆเจ๋งๆมาแนะนำเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเผื่อใครผ่านมาเห็นเนี่ยจะได้เอาไปเล่นได้บ้างครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจกันนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
Keep up the good work.